ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ
ผมนกจัดไป สวัสดีครับผมไปฟุตบาทครับ
สวัสดีครับผม F10 ล้อ
สวัสดีครับผมทรชาวไร่ครับ
สวัสดีครับผมจานศิลป์มีดยำครับผม
สวัสดีครับผมนนท์ยิ้มหวานครับ
ใครว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ It's okay
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้
It's okay I enjoy
สวัสดีค่ะเหมียว It's okay ค่ะ
สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike วันนี้อยู่กับพวกเราชาวคณะ TS Big Bike
TS Big Bike สวัสดีครับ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 
ความสวัสดีไม่มีพร้อมเพรียงเลย นะอันนี้เขาเรียกว่าเราเนี่ยไม่ใช่ reception
ใช่
ไม่เหมาะกับงานบริการ
ครับผม
เราเนี่ยเขาเรียกว่าๆใช่ไหม
งานลุย ใช่ลุยๆอย่างเดียว
ดังนั้นวันนี้ก็มีเกมให้เล่น นะ เขาเรียกว่าสมมติว่าเป็นคำคม
คำคม
คำพังเพยสุภาษิต
อ๋อ
ถ้าสมมติผมขึ้นมาปั๊บ ใครยกมือตอบได้ตอบได้เลย นะ แต่ถ้ายกมือปั๊บ
ต
อบไม่ได้
ตอบไม่ได้
นั่งลงก่อน
นั่งลง
เดี๋ยวมีบททดสอบให้เล่นอีกบทหนึ่ง นะ อ่ะ พร้อมนะ
พร้อม
เห็นช้างขี้
เอ้า
ขี้ตามช้าง
นั่งลงก่อนนั่งไม่ยกมือไม่ยกมือนั่งนั่งนั่งครับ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 
ไม่ยกมือฮะ
เห็นช้างขี้ ไปดูทำไมอ่ะ
เข็นครก
เข็นครกครับเข็นครก
ขึ้นภูเขา
ขึ้นภูเขาอยู่ฝั่งนี้ครับ
ขึ้นภูเขา
อยู่ฝั่งนี้ครับ
ขึ้นภูเขาครับผม
ขุนแผน
ขุนแผน
แสนละ10 หมื่น
แสนละ10 หมื่น แสนละ10 หมื่นครับ
ขุนแผนแสนสถาน
ขุนแผนแสนละ10 หมื่น
โอ้โห
เอาอีกแล้ว เอามาเร็วคุณไปเร็ว
ต่อไปนะ เห็นหมาขี้
เห็นหมาขี้
ขี้ตามหมา
ขี้ตามหมา
นั่งก่อน
ขี้ตามหมาขี้ตามไอเตอร์ขี้ตามไอเตอร์ อะไรครับผม
เห็นหมาข้างเซเว่น
อัน
ก็เห็นหมาข้างเซเว่นเหมือนกัน
เอานั่งก่อน โอ้โหไม่มีใครตอบได้เลย
คุณไปสักคำถามหนึ่งไหมคุณไปก่อนทำงาน โอ้โหขยันจริงๆไปนี่
เอานะ แล้วคุณอ่ะ
ฮะ
คุณอ่ะ
ไม่ผมเป็นคนส่งไมค์
อ้าวแล้วคุณเล่นได้ไหม
เล่นได้เล่นได้
งั้นคุณมาเล่นต่อกับผมสัก 3-4 บท
3-4 บทมา
เอานะ เข็นคก
เหนื่อยจัง
เห็นหมา
ก็ขี้ดิ
เห็น
เลียซะ
ไม่ได้นะไอ้นี่เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์นะ
ไม่ได้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ลามกอนาจารมา
เดี๋ยวเรียบร้อย
เรียบร้อยอีกเดี๋ยวเรียบร้อยเลย
เหลืออีกอ่ะนะวันนี้พอหอมปากหอมคอนะ
ครับผม
ผมเฮียตี๋จะให้วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่1 2 3 4ที่เหลือทำงานตามอัธยาศัยครับผม
ทำงานครับผม
นะขอบคุณมาก นะ ยามาฮ่า MT-09 ปี 2015
ครับผม
สีเทาสภาพป้ายแดง
สวยจริง
อย่าลืมนะครับ
สวยจริง
รถสไลด์ออน 24 ชั่วโมงข้างหลังนี้นะฮะนี่เราขนบิ๊กไบค์ไปสาขาชลบุรี 6 คัน
ครับผม
ท่านใดนี่สนใจเรียกใช้บริการได้ อัตราค่าบริการถูกกว่ามาตรฐาน
ใช่
20%
ผมบอกเลย
รออยู่ว่าง
ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์รถเก๋งรถกระบะ
ซุปเปอร์คาร์ไม่รับครับ
ซุปเปอร์คาร์ไม่รับ
ไม่รับครับ
อันตรายเกินไป
รับอะไร
อันตรายเกินไปนะครับบิ๊กไบค์อะไรก็ได้รับหมดนะครับ
อ้าวยามาฮ่า MT-09 ปี 2015 สภาพป้ายแดงท่อแท้มิว นะประกับโดมิโนชิวหน้าทรงสูง
ครับ
มีคาร์บอนมีกาดหม้อน้ำ นะคันนี้นี่ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
ทะเบียนสวยด้วยทะเบียน900ยางหน้าหลังเหลือเพียบๆล้น
ๆไมล์อยู่ที่ 24,000 โล
อ่ะขอฟังเสียงฮะ
โอ้โหนิ่มๆ ดุดัน โอ้โห
ดับเลย สีถังเงาฉ่ำครอบคาร์บอนก็มีเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 189,000 บาท
189,000 บาท
โอ้โห ผมบอกเลยถอยไป
รถไม่สวยจริง
ถอยลงไปนนถอยลงไป
ถอย
ลงไป
ถอย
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 แม่ถอยตัวถอยตัว
เอามาดูกันต่อไปครับผม
คันต่อมาฮะ ฮอนด้า CB 650R ปี 2000 จดทะเบียนปี 2019
ครับผม
นะสภาพแบบนี้เขาเรียกว่าสภาพป้ายแดงการันตีลูกค้าซื้อมาจากร้านดีเจริญยนต์ นะ ร้านนี้คือดีเจริญยนต์ก็ดีอยู่แล้ว
ดีเจริญ
ดีเจริญยนต์ก็ดีอยู่แล้วเป็นร้านบิ๊กไบค์อันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรื่องบริการหลังการขายเรื่องราคานะเรื่อง อีกหลายๆเรื่องอะ TS Big Bike นี่ดีกว่าอยู่แล้ว
แน่นอน
เราไม่ได้ discredit นะดีเจริญยนต์ก็ดีแต่ว่าดีเจริญยนต์อาจจะเป็นสักที่หนึ่งครึ่งแหละแต่ว่าเราเป็นที่หนึ่ง ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่
นะ คันนี้ไมล์ 1,700 โล
ไมล์ 1,700 โล
แต่คุณเปิดใหม่
โคตรใหม่
ท่อไทเทเนียมปลาย SC ครอบคาร์บอนครอบเฟรมครอบอาร์มกันดีดหลัง
ครับ
เบาะ Redline โอ้โหเบาะนี้ก็แพงนะ สั่งทำมาแพงนะครอบถังคาร์บอนนะ ชิ้น fairing ข้างเนี่ยปกติเป็นสีบรอนซ์นี่ทำเป็นสีดำเพิ่มความดุเข้าไปอีกนะยางหน้าหลังใช้ได้กาดหม้อน้ำมีแล้วไฟหน้าก็ LED
ใช่
นะโอ้โหกระจกเนี่ยต้องถอดออกดีกว่านก
เดี๋ยวไม่ซิ่ง
อันนี้มาอยู่ที่ 1,700 กิโลโอ้โห
อะไรจะใหม่
น้อยจัด โอ้โหดูเนี่ยดูสภาพดูเสียง นะดูความสด
โอ้ย โอ้โหยิงทุกดอก
ไมล์ 1,700 สภาพป้ายแดงนางฟ้าแบบนี้เปิดราคาอยู่ที่
ครับ
199,000 บาท
199,000 บาท
ถอยลงไปคันต่อไปฮะ CBR 650R ปี 2020 สีดำ
ครับผม
มาพร้อมอะไร ท่อผ่ายัดไส้JP
ครับผม
นะชิวหน้าแต่งมีแล้ว นะ ยางหน้าหลังใช้ได้ นะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้ก็มีแล้วด้วย นะถังเดิมโรงงานนะสภาพสดๆคันนี้ไมล์นี้อยู่ที่ 19,000 โล
โอ้โหเสียงนุ่ม
ๆเอ้ยเสียงนุ่มเล้าใจ
เสียงนุ่มเสียงนุ่มเสียงนุ่ม
แม่งเล้าใจว่ะเสียงนี้
โอ้โห เสียงเรียกว่า
ปีคศ20
20
219,000 บาท
219,000 บาท
คันสุดท้ายครับ คันนี้ทีเด็ดเลยบอกให้ นะและขายไม่แพงด้วย CBR 650F โครงแดง limited ปี 2016 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่เพียง 155,000 บาท เฮ้ย นี่โครงแดงนะ
ราคาโจรราคาโจร
แล้วดูของสติ๊กเกอร์แต่งทั้งคันท่อ slip-on ไทเทเนียมปลาย AR
ครับผม
ยางหน้าหลังเหลือเบาะแต่งครอบถังคาร์บอนชิวหน้าแต่ง นะฮะ ท้ายสั้นมีเรียบร้อยแล้ว
ครับ เรียกว่าสวยๆเลยอ่ะคันนี้
สวยเลยกิฟเลยคันนี้นะพร้อมใช้ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 20,000 โล
20,000 โล โอ้โหเสียงเอาเรื่องเสียงเอาเรื่อง โอ้โห มียิงมียิง
155,000 บาท
155,000 บาท
ทั้งหมดนี้นะถ้าเกิดทุกคนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์
0628352742
แล้วก่อนไปนะฮะ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วย
ครับผม
นะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ